สวัสดีครับนะสำหรับทุกท่านวันนี้รีวิวอีกหนึ่งชุดครับนะเป็นเวทีรุ่นใหม่ไร้คานวางยาวนะครับนะชุดนี้ อ่าชุดใหญ่ๆกันเลยครับกว้างๆนะครับนะ กว้างสิบสี่เมตรนะครับสิบสี่เมตรเจ็ดสิบนะครับเกือบสิบห้าเมตรนะครับนะชุดนี้ ก็ อ่าใหญ่ครับนะแน่นอนเลย ครับสำหรับวงดนตรีใหญ่ๆนะครับหรือว่างานใหญ่ๆก็ สนใจอยากได้เวที เอาไว้ใช้กันสักชุดหนึ่งนะครับก็สั่งทำกันได้นะครับนะ กับเวทีรุ่นใหม่ไร้คานวางยาวครับนะชุดนี้ก็เป็นชุด อ่าขนาดสูงสิบอ่าหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับนะ ใส่ขาปรับเกลียวขึ้นไปได้ก็จะอยู่ประมาณเมตรสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วแต่ขาปรับเกลียวเรานะครับว่ายาวขนาดไหนนะครับนะก็ สูงเมตรยี่สิบนะครับกว้างสิบสี่เมตรเจ็ดสิบ นะครับลึกก็เจ็ดเมตร สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบนะครับเกือบ สามเมตรสี่สิบนะครับ ก็คือสามแผ่นนะครับข้างหลังด้านหลังสามแผ่นนะครับ นะสำหรับองค์ใหญ่ๆที่ใช้กันก็ จะประมาณนี้เลยนะครับนะ ความกว้างนะครับ ใหญ่นะครับ แข็งแรงรับรองนะครับ รับประกันนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนครับนะ สำหรับวงดนตรี ใหญ่ๆนะครับนะอยากได้เวทีใหม่นะครับอยากเปลี่ยนจากรุ่นเก่าที่มีคานนะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นรุ่นใหม่ไม่มีคานนี้ก็นะครับนะสะดวกสบายครับนะติดตั้งง่าย นะครับเจอพื้นที่แคบเราก็สามารถร่นตั้งได้นะครับ สมมุติไปสิบสี่เมตรเราก็สามารถร่นนะครับเจอพื้นที่แคบ สิบเมตรสิบสองเมตรอะไรเราก็ตั้งได้หมดนะครับนะ ชุดหลังนี้ก็สามารถนะครับถอดแยกได้นะครับก็ เป็นแบบขาเกาะนะครับข้างหลังนะครับนะ พื้นที่แคบจริงๆเราก็สามารถตั้งได้สองแผ่นหน้า ก็ยังตั้งได้นะครับนะ ข้างบนครับนะกว้างขวางแน่นอนครับ นักดนตรีนะครับ นักดนตรีแดนเซอร์นักร้องนะครับขึ้นมาให้ได้เต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้ครับ สิบสี่เมตรกว่านะครับนะ กระดานหน้ากว้างก็สิบสองแผ่นนะครับ แถวละสิบสองแผ่นทั้งหมดก็ ใช้กระดานทั้งหมดชุดนี้สามสิบหกแผ่นนะครับ ครับอ่าสวยงามครับนะ ชุดหลังนี่ก็เป็น ทีมนักดนตรีนะครับหน้าก็จะเป็นนักร้องแดนเซอร์ นะครับ รับรองกว้างขวาง แน่นอนครับ สนใจนะครับนะติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ วัฒน์ มิวสิคนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับนะไม่มีเบอร์อื่นนะครับ ครับฝากผลงานกันไว้ด้วยนะครับนะมีทั้งแต่ชุดเล็ก ถึงยันชุดใหญ่ๆเลยนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดอยากเปลี่ยน จากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่ก็ สั่งทำกันได้นะครับผม โอเคครับวันนี้รีวิวจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีทุกท่าน แล้วกันนะครับ